สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 25 สิงหาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นในย่านเมืองนอตติงแฮมซิตี้เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นแก๊งวัยรุ่นหลายสิบคนถูกกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ขณะกำลังอาละวาดภายในร้านแมคโดนัลด์สาขาหนึ่งเนี่ยครับในอังกฤษโดยบางส่วนในฝูง ชนกลุ่มนี้เนี่ยครับกระโจนขึ้นไปบนเคาน์เตอร์ขโมยเครื่องดื่มและอาหารขณะที่พนักงานได้แต่ยืนมองด้วยความหวาดกลัวนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับก็บอกว่า ทางด้านแก๊งเยาวชนอย่างน้อย 50 รายอายุระหว่าง 14-16 ปีได้เข้าไปในร้านแมคโดนัลด์สาขาถนนครัมเบอร์ตอนราวๆ 3 ทุ่ม ระหว่างที่บรรดากลุ่มเยาวชนนี้ก็ไปห้อมล้อมบริเวณเคาน์เตอร์ก็มีวัยรุ่นประมาณ 7 คนปีนขึ้นไปยืนต่อหน้าพนักงานที่อยู่ในอาการหวาดกลัวนะครับจากนั้นวัยรุ่นบางคนก็เริ่มที่จะขโมยอาหารที่เตรียมเอาไว้ภายในครัวนอกจากนี้บางคนนั้นยังกดเครื่องดื่มน้ำอัดลม ออกมาดื่มแบบฟรีๆในขณะที่หลายสิบคนนั้นเนี่ยครับก็ไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้เป็นที่ระลึกด้วย ในขณะที่คนกลุ่มใหญ่ออกมายังเหลือสมาชิกกลุ่มวัยรุ่นอีกราวๆ 20 คนที่ยังอยู่ภายในร้านพูดจาข่มขู่และก็เหยียดหยามพนักงานก่อนออกจากร้านไปตำรวจนั้นเนี่ยเมื่อได้รับแจ้งเหตุก็ได้เดินทางมาสถานที่เกิดเหตุแต่ถึงตอนนี้เนี่ยครับบรรดาแก๊งวัยรุ่นที่ก่อปัญหาก็ยังหลบหนีไปได้โฆษกตำรวจนอตติงแฮมนั้นก็บอกนะครับว่ากำลังดำเนินการจัดการกับเหตุการณ์นี้ด้วยความจริงจังนี่คือคดีลักทรัพย์ทางพาณิชย์เพราะกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้าไปหลังเคาน์เตอร์ของธุรกิจร้านแมคโดนัลด์ขโมยอาหารแล้วก็เครื่องดื่มรวมถึงน้ำอัดลมเนี่ยครับมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่อาจยอมรับได้โดยสิ้นเชิง แต่ว่าถึงขณะนี้เนี่ยครับตำรวจของนอตติงแฮมนั้นยังไม่ได้มีการจับกุมใครแต่ก็บอกว่าพวกเขาจะทำงานร่วมกับทางด้านแมคโดนัลด์สาขาถนนครัมเบอร์และดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษมีรายงานนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังได้ไปรวมตัวกันที่ด้านนอกของสาขาแมคโดนัลด์อีกแห่งในย่านกลางเมืองนอตติงแฮมซิตี้ตอนเวลาราวๆ 4 ทุ่มแต่ว่าพวกเขาไม่ได้ไปก่อเหตุอันใดจากสาขานี้และหลบหนีออกจากบริเวณดังกล่าวเมื่อตำรวจนั้นเดินทางไปถึงจุดดังกล่าวด้วยครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าตอนนี้อังกฤษนั้นกำลังเกิดภาพของการจลาจลคล้ายๆกับบางรัฐในสหรัฐอเมริกานะครับที่กลุ่มวัยรุ่นนั้นออกมาก่อเหตุด้วยการเข้าไปบุกปล้นเนี่ยครับบรรดาร้านสะดวกซื้อรวมถึงในส่วนของ พวก ร้านที่ให้บริการขายของเนี่ยครับต่างๆนี่ก็เช่นเดียวกันครับเป็นร้านแมคโดนัลด์นะครับที่ในส่วนของ นอตติงแฮมซิตี้นะครับโดนแก๊งวัยรุ่นนั้นเข้าไปปล้นนะครับโดยการแย่งชิงอาหารนะครับแย่งชิงเรื่องของเครื่องดื่มเป็นภาพที่ต้องบอกว่าหลายคนนั้นหวั่นว่าอังกฤษเนี่ยจะเกิดจลาจลมากขึ้นไปกว่านี้เพราะสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจากภาวะวิกฤตราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อที่เพิ่มหนักขึ้นรวมถึงการขาดแคลนอาหารก็อาจจะก่อให้เกิดการจลาจลได้ในไม่ช้าหลังจากนี้ตามที่หลายฝ่ายนั้นเคยคาดหมายไว้ก่อนหน้านี้ครับว่ายุโรปนั้นมีโอกาสเกิดจลาจลสูงจากความขาดแคลนที่กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเข้าช่วงฤดูหนาวความขาดแคลนนั้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละครับ